อาสุขีมันเสมอมันเครื่องไม้เครื่องเก่ามาบ่ได้เขาไทยคนปลูกยางพี่น้องที่เขามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official มื้อนี้มีโอกาสลงทงลงทาสิไปหาเก็บผักขี้เหล็กจักสิได้บ่ได้ เขาเจะว่ามีอยู่ว่าซั่นแม่ยายจื้นสิไปบัดนี้ สิไปเก็บผักขี้เหล็กเด้อ อ่าให้พี่ให้น้อง ได้ติดตามชม เพราะว่า มื้อแลงเมนู แกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์ เออ มามามา ไปซาเล้งคันเดียวกันพี่น้อง เอา เป็นกูแล่นไปตีห้าเนี่ย โอ้ยบ่ถามมันก็บ่ได้แล้ว อ่าพี่น้องโซเฟอร์ใหญ่ก็รถพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเด้อซาเล้ง ไปตัวพี่น้องบาดนี้สิไปเก็บผักขี้เหล็กได้บาดนี่
คนขับเนี่ยจ้ะ
อืม
ผู้ขวนกล้องมันเลย เอาพอแต่ว่าเป่าเป็นตาม
ไปส่งแม่ป้าก่อนไปส่งแม่ป้าใส่หน้า ป้าเราอยู่ทงแต่น้อยไม่เยจื้นก็สิไปอยู่ทงคือกันล่ะพี่น้อง เก็บคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วตอนคิดฮอดมองสิเฮ็ดบ้าน บาดนี้แม่ยายจื้นสิพา แม่ยายจื้นสิไปเก็บผักขี้เหล็กได้บาดนี้ มื้อแลงเมนู แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โท กำลังเดินทางพี่น้องอาจสิอยากไล่เสียงลมพัดกล้องในเด้อ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถือว่าเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติ โอ้ไม่ป้าย่านไร ได้ยินข่าวว่าซาเล้งขวบ มันจะเลี้ยวแห้งเลย อยู่หม่องไหนมันมีผักขี้เหล็กอ่ะ
เนี่ยอยู่กัน
เออ
เอาไว้
เส้นทางเก่าพี่น้องเส้นทางออกไปหน้าแล้วล่ะ พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งน้ำกัน ผู้ใดขับเดี๋ยวนี้
ครับ
เอ้าว่ามันว่ามันผู้ใหญ่ขับบัดได้แท้มันเด็กน้อยขับบัดนี้ตัวไผตัวมันเด้อพี่น้องบาดเนี่ย เออผมมีหอดใบขับขี่ตำรวจสิจับ <laughs> อ่าบิดเยียดบิดแห้งๆ เออ หาเก็บผักขี้เหล็กก่อนบัดนี้บ่ เบิ่งซ้ายเบิ่งขวาสิออกจากทางเส้นใหญ่ไป บาด อ่าพี่น้อง กินข้าวง่ายแล้วมื้อนี้ต้มไก่ใส่สมุนไพรเรียบร้อย ออกไปท่งบาด หาเก็บผักขี้เหล็ก เปลี่ยนเกียร์เนี่ย โอ้ยมันบ่มีประวัติซ้ำสอง ซ้ำสองบ่แม่นย่างเด้อบัดนี้จี้เด้อบัดนี้
ไปกันได้มา อ้อนเอาไปอ้อน
พี่น้องเอ้ย หวานก่อน โซเฟอร์หน่อยเด้โซเฟอร์หน่อย สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ
เออ
อย่าวางมือสวัสดีครับเด้อ
เออ
โซเฟอร์หน่อยพี่น้อง แต่มาผู้หนึ่งผู้เดียวก็บ่ให้กล้าครับบอกว่า แต่มากับผู้ใหญ่อยู่ ไกลแล้วพี่น้องใกล้สิฮอดแล้ว มุ้ยใบเหลี่ยมยุบๆอยู่
มันแคบแคบ
ฮะ ว่าว่าไปไปส่งกันก่อนเดี๋ยวก่อยบ้านนั่นต่างหากหรอก
มันเป็นโอ้มันเป็นเพีย
ฮะ เป็นเหี้ย
อ้อมันเป็นแบบ
วิถีชีวิต การทำมาหากิน อุ้ยขากำลังถอด สิได้หรือบ่ได้สิมีหรือบ่มีจ้างไปเบิ่งพี่น้อง เออให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆ โซนทางพี่เด้โซนทางไปน้องเดินบ่มีหวะ
นี่
เฮาสิไปพุ่น เออไปพุ่นดีกว่า
ใกล้แก่เลยจับอะไรแล้วบ่
จับให้เราเนี่ยดูมาจับให้เราเนี่ย
อ่ะ มาส่งป้า
ลงบ่บัดลงบ่
ใส่เฮือน
ลงอยู่ค่ะ
ลงบ่คือสิไปนำกัน
ไปนำบ่
ไปนำบ่
ไป
เออไป
นี่ออกมาอีกทีดอก
เออเดี๋ยวสิมาส่งอยู่
เฮ็ดอัน เฮ็ดอันยังก็ล่ะ
ไผไปบ่นี่ไผ
เฮ็ดแหนม
เออมามา ไปเก็บผักขี้เหล็กพี่น้อง สิได้ผักขี้เหล็กคือสิได้ผักขี้ตะกัว ได้ผักหยังงั้นพิสูจน์พี่น้องเพราะว่า ยังบ่ฮู้ว่าสิเกิดสิมีหรือบ่มี อุ้ยมีกินกับหัวหยองมาละ ไปพี่เด้อไปพี่พี่ไปเบิ่งทางอันน้องเดินก่อน ใช้เวลาแล่นอยู่ประมาณบ่เกินสองนาทีพี่น้อง เบิ่งเบิ่งคลิปขี่ซาเล้งไปซะก่อน ฉายาดุยเกียร์เดียว เดี๋ยวพี่น้องออกมาทุ่งมาทามาหาอยู่หากิน ที่พี่น้องเห็นมันเนื้อแต่มองไม่จืดมาก เออมาตุ่มมาโฮมญาติพี่น้อง มือว่านอยู่เฮ็ดคลิปก็บ่ได้เสียงเพลงมันดังแห้ง แล้วมันก็ติดลิขสิทธิ์ก็เลยบ่กล้าเฮ็ดคลิป ที่มีอาจจะมีเสียงลมเสียงมอเตอร์ไซค์ หรือว่าเอาเป็นธรรมชาติพี่น้องการไปการมาการเดินทางมันก็ต้องมีใส่รถ ยา ไปบินไปบินไป ก็ต้นผักขี้เหล็กก็เก็บ เส้นทางเส้นนี้ ขึ้นไปหน้า เพราะว่าน้ำทางมันมีต้นผักขี้เหล็กน้ำ สิได้หรือบ่ได้เอาถุงพลาสติกก็บ่เอาเนาะจะสิเก็บใส่ใส่บาทอ่ะ
ขนาดแก
เออเก็บใส่หน้าตะแกรงรถมอไซค์เลย ยังคล้องตำแหน่งคือเก่าพี่น้องโซเฟอร์น้อย <laughs>
จับผิด
ไปไปขึ้นไปไป เห็นตัวใดจอดเก็บตัวนั้น โอ้นี่เลยตัวนี้คืองามแท้ เมนูมื้อแลงแกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โค มาพี่น้องมา อยู่ซาเล้งน้ำกัน เลี้ยวขวาทางซ้ายเด้อเลี้ยวขวาทางซ้ายโชเฟอร์น้อย ใส่ทางไหนขวาน่ะทางไหนขวา เออสัตว์ได้ไหมไปบิดไป ตาเดียวมองหาต้นขี้เหล็กน้ำเห็นต้นขี้เหล็กจอด แม่นบ่เนี่ยแม่นแม่นแม่นจอดจอดจอดพูดพูดสองสามต้นพูดอ่ะ อ้าวพี่น้อง ผักขี้เหล็กผักขี้เหล็กโอ้ย เอาเก็บเก็บไผ่เก็บ ให้ร้านเก็บมือนี่ไม่ใช่กินกับที่เก็บคือกัน อืม บ่มีเพียพี่น้องฝนตกห้วยแล้วหมู่บ้านฝนตกห้วยแล้ว ผักขี้เหล็ก บ่แม่นเขาเจ้าตัดไว้สิมาเก็บบ่ซุมนี้ก็มาเก็บก่อนปะสิว่าเด้ เอาบ่เป็นหยังพี่น้องบ่ได้ลักดอก
พอแล้วพอแล้ว
เออ โอ้ยมดแดงก็มี ระวังมดแดงเด้อ มดแดงซุ่ม เก็บเบิดนี่เก็บเบิดนี่นี่นี่โอ้ยอดใหญ่หลาย โซเฟอร์เก็บไปโซเฟอร์น่ะโซเฟอร์เก็บไป ว้ายเก็บเอาแต่ใบแก่มันก็บ่ได้แล้วเนาะ มาพี่น้อง มามาขึ้นรถมา นี่พี่น้องตัวนี้ก็ยอดหลาย เพราะว่ามันแรงก็สิมี เมนูแกงผักขี้เหล็ก เออ แกงขี้เหล็ก ใส่ภาพยนตร์โค แซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง หนังอยู่ในตู้เย็นโอ้ย ต้องห่วงเลย มาโซเฟอร์น้อยมา ของแซ่บอีสานบ้านเฮาพี่น้อง คือผักขี้เหล็กนี่แหละ เออแกงใส่โอ้ยบ่ต้องห่วงเลย พูดอ่ะนั่นนั่นนั่นยอดนั่นโอ้ยงาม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  เออ เออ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 มดกัด เก็บเอาเก็บเอา พอดีช่วงนี้เขาเจ้ากำลังตัดกำลังห้อน
ตัวผมงาม
ไหน เออ ไปพี่น้องเดี๋ยวมีจืนสิพาย่างไป ให้รถมาน้ำก้น พ่อแล้วก็สิปิดคลิปพี่น้อง เขาเจ้ากำลัง สิปลูกอ้อยปลูกมันพี่น้อง ช่วงนาแล้ง พอได้ใส่ได้สอย ได้อยู่ได้กิน ไปไปอีก เดี๋ยวเอาไว้ก่อน อีกจังน้อยพี่น้องเออไปต้มแล้วมันก็ไม่ได้หลายหรอก อย่าฟ้าว
เปล่า
โอ้โซเฟอร์น้อยนี่ใจร้อนไว้ไปว่าเนี่ย
ยิบทำไม
เอาจอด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 ปุ้ยตัวนี้ใบเหลี่ยมยุบยุบ อ่าพี่น้อง อ่อนซ้อนพี่น้องอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน กินไปกินแกงผักขี้เหล็กน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> กินแปลง บ่ผิดบ่ถูก เอากินแกงผักขี้เหล็กน้ำกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยาก มาเด้อมาเด้อ มีจืนผ้าเก็บผักขี้เหล็กไปแกง เออ หาเก็บผักขี้เหล็กไปแกงแรง จ้า โอ้ยมีแต่ยอดงามๆพี่น้องเออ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 หมดกัด พี่น้องหมดกัดหมดกัดหมดกัดเออเออเออ เก็บไปแล้วก็สิได้ฮ้อนอีกเลยพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเก็บได้ทีนึงทีเดียวแล้วเก็บแล้วก็แล้วเด้ เออต้องไปฮ้อนอีก เพื่อว่าเสียวใบอ่อนมันแกง เออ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 หมดกัด อ่ะ โอ้ย คนขยันพี่น้องคนขยันเออเข้าเจ้า เออเข้าเจ้ากำลังสิปลูกสิ อ้อยปลูกมัน เอาโอกาสดีไม่ได้จื้นก็อยากเฮ็ดคือกันละอยากอยู่บ้านอยู่ช่องแต่ว่ามันหันจำเป็นช่วงนี้อยู่บ่ได้ เออในช่วงระยะหาเงินหาทองยังมีแห้งต่อสู้ ก็ต้องสู้ต่อไป อ่ะ อุ้ยมีแต่หย่อนงามๆจังไปล่างเอาไงกรุ๊บเลยเพราะว่าเขาเจ้าอัน ไถให้ไถสวน เออที่ดินมัน ปุ่งใส่มันไงใส่ พอไป เอาอีกบ่ ได้พ่อหมอแล้วเนี่ยช่วยไปห้อนออกนี่ ไปอีกจังหน่อยพี่น้อง ไปอีกจังหน่อย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอาโซเฟอร์หน่อย เอาโซเฟอร์หน่อยไปคือเก่า ไปบ้านนี่ อีกจังหน่อยพี่น้องอีกจังหน่อยก็สิได้ ปิดคลิปแล้วไปอีกไปอีก แม่นบ่นั่นโอ้ยใบยูคาตัวนั้น บ่ปานใดอยู่เจ้าเอออยู่ใกล้เคียงเขาเจ้า อยู่ใกล้หน้าเขาเจ้าเขาเจ้า นี่แล้ว จะน้อยพี่น้อง บ่อึดอยู่บ่อึดกินพี่น้องยายจืนมาอยู่ทางพี่ บ่ว่าสิเป็นผักขี้เหล็กบ่ว่าสิเป็นซิดเบ็ดซิดปลา เออหรือว่าหาหน่อไม้ ผู้อยู่ทางกรุงเทพผู้อยู่ทางกรุงไทย พี่น้องผู้ไปเหตุการณ์เหตุงาน เออเรื่อง ครอบครัว อยากสิมาก็มาบ่ได้อยากสิไปก็ไปยาก ย้อนการเป็นอยู่ของพี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อยอดได้งามๆเหลี่ยมๆยุ่มๆยับๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยเออเห็นยอดหลายเฮาจังจอด พี่น้องเห็นวิถีชีวิต ได้จืดมาอยู่บ้าน หาอยู่หากิน ยามแรก
มีเดียนะไปเดีย
มาเก็บ ใบขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็กพี่น้องเมนูมาแรก แล้วเฮ็ดหยังอ่ะ โอ้
แล้วไปต้ม เดี๋ยวเปล่าพี่ผู้สุดเลย
ไอ้ยัง
ไม่ออกว่างเจ้าจะไปใส่
หาเก็บผักขี้เหล็กไปแกง
อ๋อ
นี่บ่อยู่นี่ มันจะใบแก่พี่น้องนี่น้อยๆ คุณบ่ได้ตัดไว้คันตัดไว้นี่มันสิหลายเด้คันตัดไว้นี่มันสิปรุง ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะน้อยกับปิดคลิป ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้ เอ่อเข้ามาติดตามทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official ได้ล่ะโอ้ยเนี่ยห้องนกพี่น้อง เออนี่คือเรา นี่ว่าต้นนี่ ไปแก่เป็นเพี้ย ไปโค้งขึ้นไปทางบ้านพุ่นล่ะ ไปเบิ่งทางโค้งน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้เป็นเพียใบเบิดพี่น้องต้นใหญ่
ปีนเลย
เอานี่ได้นี่ได้นี่ได้จอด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 นี่เก็บมาจะพุ่นเลยพุ่น
ยางเลย
เออเก็บหลายอย่างมันมีหลายอยู่ช่วงนี้ เออเอา นี่จืนเห็นแล้วบานนี่แหละพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง หลายอยู่ มามื้อแรงได้กินแท้เออ โดนๆเที่ยพี่น้อง อาหารพื้นบ้าน เป็นได้ผู้ไรป่า เออ ได้พอถังพอติกแล้วบ่ หัวกะสิเฮ็ดไปนั่นพี่น้อง เอา หาอยู่หากินพิถีชีวิตพี่น้อง วิถีชีวิตการทำมาหากิน เป็นจังซั่นเอาโซเฟอร์น้อยก็คือจังเหรียญซื้อๆโซเฟอร์น้อยต้องเก็บพร้อมแหม่ เออผ้ามาก็ต้องเก็บพร้อมตัวบ่แม่นว่าสิมาเล่นซื่อๆดิ เออมื้อแลงนี่แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โค เมนูอีสานบ้านเฮาพี่น้อง พุ่นน่ะใบเหลี่ยมใบเหลี่ยมยุ่งๆเอ้าเด็ดตัวนี้นะ บ่บ่นี่แม่
มันเป็นเกียร์ยังบ่
ฮะ
เกียร์ด้วยนะ
เป็นเพียกะย่าเอา
เอ้ย ก็หมด เกียร์ยากเลย
เออ โอ้ยโชเฟอร์น้อยเก็บใบแก้มันก็กินบ่ได้แล้วเนาะ
กินได้
เออ กินได้บ่ เออใครกินได้ก็เก็บไปใครกินบ่ได้ก็ปากเบี้ยว มันเป็นอีหยังอ่ะ ฮะ มันเป็นผักขี้เหล็กคือผักขี้ตะกั่ว โอ้ยน้องคาดนี่ มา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  เดี๋ยวเบิ่งอีกภูมิหนึ่งก่อนพี่น้อง มาซะมาโซเฟอร์ตามมาโอ้ยเป็นเพียเบิดพี่น้อง นี่คือกินบ่ได้แล้วพี่น้องนี่มันไปเก็บไปก็กินบ่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นเพีย พูดอ่ะ อ่ะ มันเป็นเพีย อย่าไปกินเด้อพี่น้องเด้อ เออ
ถ่ายคลิปครับ
จ้า ถ่ายคลิปนำ มันเป็นเพียเขาก็อย่าไปเอา เออแถวนี้เป็นเพียอะไร มันเป็นเพียอะไรแถวนี้ เอา เป็นไดเป็นได มันเป็นเพียอยู่หันไผ อืม ได้หลายแล้วพี่น้อง อ่าถือว่ามื้อนี้ ได้อาหารแล้วตอนแรกแกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โค อืม เดี๋ยวก็สิไปฮ้อนออกแล้วก็ต้มไว้ให้เศร้าขม สำหรับคลิปนี้เอาไว้สักนิดก็เนาะพี่น้องเนาะจังพบพ้อกันอีกคลิปต่อไปสิเป็นคลิปอีอย่างนั้นไม่ใช่เจือนสิพาหา อ่าสิหาไปให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ตลอด เออเพราะว่ามื้อนี้ก็ติดธุระแน่สิไปส่งลูกเข้าค่ายเพิ่นว่าสิเข้าค่ายแล้วเพิ่นลามาได้ห้ามื้อ ให้พี่น้องมีความสุข ให้พี่น้องชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งข้อสำคัญอย่าข้ามโฆษณา ให้พี่น้องมีความสุข ให้พี่น้องประสบแต่ความสำเร็จในชีวิตการงาน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคน คลิปนี้เอาไว้สักมีสักก่อนจังพบพ้อกันอีกคลิปต่อไป คลิปนี้ สวัสดีจ้าตำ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 ตรับตรับตรับตำตำ